บทที่ห้า เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสกเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาเวนะมหาตา ภิกขุสังเคนะสิทธิปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสะหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปตีตาโหนติภควันตังทันทัสสนายะภิกขุสังฆจจะ อัฏฐโขจตุนังสุทธาวะ สุกายิกาเทวานังเอตทะโหต อาทังโขภควาสกเกสุวิหารติกปิวัตกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสิทธิปัจจมัตติเหภิกขุสเตหิสัพเพเวหิอรหันเตหิ ทัสสะหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปตาติโหนติภควันตังทัสสนาหัง ทัสสังนายะภิกขุสังฆจจะยันนูนะมยังปิเนนะภควตา เตนุปสังกเมยะ อุปสัง อุปสังอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจจะกะ ปัจเจกะ คาถาภาเสยามาติ อัตถโขตาภควตาเสยถาปินามะพละวาปุริโส สัมมันชิตัง ภาวา วาสัมมันชิตังวาพาหังปสาเลยะ ปสาลิตังวาพาหังสัมมิเฉยะอเว เอวะเมวะสุทาวาสุวาเสสุ เทวสุอัตราราหิตาภควโตปุระโต ปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควตังอภิเทวตาเกมันตัน เอกมันตังทัก อัตทักสุเอกมันตังอิตา ทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสม มหาสมโยปวัสนิสมิงเทวกายะสมาคตา อาคัมตัมปิอิมังธัมมสมยัง ทักขิตาเยวะอปปราจิตตสังคันติอัตถโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตันระภิกขโวสมา ทะหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกะมัง มะกังสุสารทีวะเนตานิคหิตวาอินทรียานิรักขันติปันทิตาติอัตโขปะอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เชตวาขีลังจิตวาปลีคังอินทะขีลังโอหัจจะ มะเนชาเตจรันติสุทธาวิมาละ จักขุมัตตาสุนันตาสุสูนาคาติ อัตถโขปะอปาราเทวตาภควะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาสินะเตข มิสสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสไส มนุสังเหเทหัง เทวกายัง ปาริปูเรนสันติเต อัตโขภควะภิกขุอมันเตสิเยภุยเยนะภิกขโว ภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปตาโหติตะคา ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัจจะเยปิเตภิกขเว อเหสุง อตีตะมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปตาติอเหสุง เสยยถาปิไมหังเอ ตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสสันติ อนาคตะมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตะปรมะ ปรมาเยวะเทวตาสันนิ ปติตาภวัตภวิสสันติ เสยยถาปิไมหังเอตาระหิอคิ อจิคิสามิเท ภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตยิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวกเทวากายานังนามานิ ตังสุนาทะสาธุกังมณิสิกโรทะสาพิสามิติเอวัม พันเตติโขเตภิกขุภควะโตปัจจะโสสุงภควา เอตะทะโวจะสีโลกมนุษย์กัสสามิยะถัดภุมมาทะตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรัง ปะหิตัตตาสมาหิตาภูถู สีหาวะสันลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนะสาสุทธาวิปัสสนมะนาลิวา พินโยปัจจสเตป ยทัต นะ ยตวาวเนกปิลาวัตทเวอโตอมันตายิสัทธาสาวเกสรเนระเต เทวกายะอภินกันตาเตวิชานะทะ ภิกขโวเตจะ อาตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธศาสนานังเตสัพ ปาตุระหุญาณัง อมนุสานะทัสสนังอเปเกสตมัทธขุงสหัสสะทะ อัฏฐสังตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสา นมัทธสุงสุง อัปเปเกนันทมัตถคุงทิสาสภาภ กาอหุง ตัจจสัพพังอภิญญายะวะวิขิตวานะจักขุมาตโตอมันติยิส ยิสัทธาสาวเกสรเนระเตเทวกา ยาอภินกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโบหาจิตตยิสสามิคิราหิอนุพุทธโสสัตตสหัสสายะ วะ สัตตสหัสสาวะยักขาภุมมากาปิละวัฏฐวา อิทิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมติงมนัง ชะสหัสสาเหมะวตายขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมติงมนัง สาตาคิลา ติสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสระ สะสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสสามิตาปัจจสตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราคชะหิโกเวปุลัสสะนิเวสนังพินโยนังสตะสหัสสังยักขานังปริรุ ปาสติภุมพิโรราชหหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมัจจะทิสังราชาทัตตรัตโข ปสาสติคันทัพพานัง อาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหัพพลาอิติมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินัจจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติ กุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตปิตัสสะพหโวอิทินามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมัจจะทิสังราชาวิรูปโข ปสาสตินาคานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัจจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตปิตัสสะพหโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนัง ปุริมะ ทิสังทัตตรัตโขทิ ทักขิเนนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเรโวอุต ตรทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทัตละ มานาอังทักสุเวนากปิละวัตถุ เววิวัฏเว สังเตมายาวิโนทาสาอาคูวัจจะนิกาสทามายา กุวินทุเวเกนทุวิภู จะวิทุโตสหจันทโนกามเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมะ โยจะ เทวสูโตจะมาตลีจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโภอาคูปัจจสิโขเวเจวะ ติมพลูสุริย วัชสาเอเตจันเย จะราชาโนคันทัพพาสห ราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อทาขูนาสภานาคา เวสาลาสหัตตัญจกาสัพ กัมพลัสสตราอาคูปายาคาสหยาติกา มานุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหัสสาหรตันติทิพาทิชาปคิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเส เอสมานังอภัน อภยันตคานาคราชานะ มาสิสุปันนโนเขมมะกาสิพุทโธ สันหาวิวาจาหิ อุป หยันตรานาคาสุปันนาส รณมะกังสุพุทธังชิตาวิชิ ชิตาวชิระวชิระหัตเถนะ สมุทธังอสุราสิตาภาวตโรวาสเวสเสติอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะ มหาลาโทม นะโมจิ นะมุจิสหสตัจจะผลิปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันในหิตวาภลิงเสนัง ราหุพัทธมุปาขมุง สมโยธานิพันทันเตภิกขุนังสมิติงวนังโอปาจะเทวาปัตวีจะเวเตโชวายโยต ทาขมุง วะรุณาวารุณาเทวาโสมะจะยะสสาสหะ เมตตากรุณายายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสถากายาสัพเพนานัตติวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกุมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะ ทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปริทุขิตา สุริยัสสูปนิสาเทวาสุริยมาคู ปุริขิตา นักขัตตานิปุริขิตวาอาคูมันท พลาหกา วาสูนังวาสโบเสโถสโกปาคะปุริทโท ทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวินัง อัถาคูสหภูเทวาชละ ชลมัคขิสิขาริวะ อริทกาจะโรชาจะอุมมา ปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมจะอัจจุตา จะอเตเชนกา สุยเลยะรุจิราอาคูอาคู วาสวะเสเสนโส ทัสเสเตสัตถากายาสัพเพ นานัตเตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังเสมติงวนัง สมานามหาสมานาม นุสสามานุส สุตตมาขิตาปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อัถาคูหาระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเท วายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสัพเพม มานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสีมติงมนังสุกากรุมหาอรุณา อาคูเว คะนาสาสหะ โอคะทาคไตหาปาโมคาอาคูเทวา วิจักขณา สมัต สทามัตราหา รักคัจฉามิสกายจายัสสัสสิโนทนายังอาคาปุชุนโนโยทิสาอภิวัสสติทัสเสเตทัสถากายาสเพนานัตติวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเกมิยาสุติตายามากันทกายะสัสสิโนลัมภะ ลัมพิติกาลามัสเสธาโชตินามาจะอาสวานิมานะระติโนอาคูอา อัถาคูปาระนิมิติทัสเสเตทัสถากายาสเพนานัตติวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังสัต เถเตเทวนิกายาสพเพนานัตเตวันนิโนนามัต นามันวะเยนะอาคัจฉุงเยยะเจสทิสาสหปวุฒชาติมัคขีลังโอคตินะมะ นาสวังทักเขโมคตาระนาคังจันทวัง อสิตาติยังพรหมาปรมัตโตจะปุนตาอิทธิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปคาสมิติงวนังสหัสพรหมโลกนังมหาพรหมาทิติทติ อุปปันโนชุติมันโทพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถ ทัสเสถะอิสราอาคูปัจเจกวะสวัตถิโน เตสัจจะมัชฌโตอาคาหา ริโตปาริวาริโต เตจะสเพอภินกันเต สินเทเทเวสพรัมมเกมาระเสนังอภินกามิปัจจกันปัสสะกันหัสสะมันทะยังเอถะคันทหะพันธ พันธทะราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปาริวาเรทะมาโวปุจิตถะโกจินังอิติตถะมหาเสโน กันหเสนังอเปสยิปานินาตรา มหัจจสรังกัตวานะเถระวังยถาปาวุสโธเมโคธนยันโตสวิชชุโกตถาโสปุญจะ ปัจจทาวัตติสังกุโทอัสสะยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวัก ววิคิตวานะจักขุมาตโตตามัญญสิสัทธาสาวเกสารเนระเต มาระเสนาอภินกันตาเตวิชานาถพิงขโบ เตจะอัตตปมังกรุง สุตวาพุทธศาสาสนัง วีตราเคหิปังกามุง เสเนสังโลมัมปิ อิชยุงสพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเต ชเนสุติตา